อยากรุ่ง อยากเฮง ต้องรู้พิธีไหว้บ๊ะจ่างความเฮงระดับคูณสอง
พิ ความ
บ๊ะจ่างทองคูณสอง เรื่องการเงิน เทศกาลไหว้บ๊ะจ่าง ตรงกับวันที่ ห้า เดือน ห้าปฏิทินจีนของทุกปี
ตาม
ปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จุดประสงค์ในการทำขนมบ๊ะจ่าง เพื่อนำไปไหว้บรรพบุรุษ ไหว้เจ้าที่ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ บ๊ะจ่างมีส่วนผสมที่มีความเป็นมงคลรวมกันมากมายแก่ข้าวเหนียว
ได้
เม็ดบัวถั่วลิสงกุ้งแห้ง
ถั่วลิสง
เนื้อหมูหอม
เห็ด
ไข่แดงเค็ม แปะก๊วยกุนเชียง
กุน
ของไหว้ในวันไหว้บ๊ะจ่างดังนี้
มี
บ๊ะจ่างลูก
แปด
ผลไม้สีเขียวสามน้ำชาห้าถ้วยแจกันดอกไม้สดสองใบ
อย่าง แจ
เทียนแดงขาไม้หนึ่งคู่กระดาษสองชุด
ใบ คู่
ธูปห้าดอก การจัดโต๊ะไหว้บ๊ะจ่าง วางแจกันดอกไม้หนึ่งคู่ตามด้วยเทียนแดงหนึ่งคู่
คู่
กระถางธูป น้ำชาห้าถ้วย ผลไม้สามอย่าง แอปเปิ้ล องุ่นเขียวกีวี
เขียว
บ๊ะจ่างแปดลูก วางเป็นพีระมิดแล้วแปะด้วยทองคำเปลว กระดาษเงินกระดาษทองชุด
สอง
บ๊ะจ่างที่นำมาไหว้ห่อแน่นสวยเปรียบเสมือนการเก็บทรัพย์ไม่ให้รั่วไหล
ไหว้ เพราะ
คาถาติจูเอียะจูเอียะ
ติ
แปะกงป๋อห่อเซ็งลี้หวดใช้
เซ
ตัวถังจี้หลายหนังยิม
เซาะซุก เห่ง
อัง จู่ซือฮะเซีย ข้าพเจ้า ตามด้วยชื่อนามสกุลเดือนปีเกิด
วัน
กิจการการงาน
หน้าที่
ขอให้ครอบครัวและกิจการของข้าพเจ้าจงรุ่งเรือง มีเงิน มีทอง มีสุข สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวสาธุ
สา
สาธุ สาธุหลังจากนั้นให้นำธูปไปปักที่กระถางถือเป็นอันเสร็จพิธี
ธุ ถือ
หลังจากไหว้เสร็จนำบ๊ะจ่างมารับประทาน เพื่อเป็นมงคลกับชีวิต